สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตอาการป่วยของอิหลายูกิกันค่ะ ว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟังแม่อุ้มเล่าอาการของน้องกันนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหายป่วยไวๆค่ะ
เดี๋ยวแม่อุ้ม สิมาแจ้งแม่แม่ น้องยู เรื่องอาการลูกสาวนำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยังกินค่ะแต่เช้า มันแต่ไข่งามงาม ผักที่สวนเราอันนี้ใบกะเพรา เอาแต่ไข่ให้ไปตุ่มแบบใบเลยวันนี้จะหมกปลาใส่ใบยอด้วย ของน้องยูจะ ต้มข้าวต้มกระดูกหมูเพิ่นอยากกินเพิ่นอยากเห็นกระดูกหมู ดีขึ้นมากเลยค่ะเมื่อคืน อ่าได้รับยาฆ่าเชื้อดีที่ไปทัน ถ้าสมมติว่ามีงานนี่คือลูกแบบบรู้ว่าอาการจะเป็นยังไงเลย เพราะเขาก็จะชะล่าใจว่า เออเราหาหมอแล้วที่หนึ่งไงสิแม่ตอนนั้นเพิ่นก็รักษาตามอาการ เหมือนว่าเราเข้าไปด้วยอาการอาเจียน อาหารเป็นพิษแหละแต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายพิษมันยังอยู่ในท้อง มันก็เลยต่อเนื่องมามันทำให้ท้องอืด บางคน คืออาหารเป็นพิษนี่คือถ่ายอย่างเดียวนั่นก็คือหมายถึงว่าเรากำจัดพิษออกด้วยการถ่ายก็จะเพลียแต่ ให้น้ำเกลือหรือเกลือแร่ก็จะหายให้ยาฆ่าแต่ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ดีแต่เราอะไปด้วยอาการขึ้นไส้แล้วอ้วกแล้วมันดันขึ้น อันนี้มันหมอบอกว่าน่าจะลำไส้น้องอะ อาจจะอักเสบ แต่ยังไม่ถึงขั้นกับมีแผล ที่อาการเพลียคือง่วงนอนตลอดเวลาน้องก็บอกว่าทำไมมันง่วงวันนั้นที่ไปเล่นอยู่อ่ะ อ่า เห็นยวน อำเภอเพ่นเนี่ยสิหลับทั้งไม่ที่ให้ใดเพิ่นว่า ลงมา เพิ่นก็นั่นอยู่แม่อุ้มก็ฉลาดก็พาลูกอยู่ต่อก็ว่าแต่เออมันก็น่าจะลูกเพิ่งหายหรือเปล่าแต่ว่านั่งกับว่าว่าท้องนั่งเป็นเอ็นอึงตึงอยู่คือเก่าก็กินยาที่หมอให้มาคือยาลดแต่ยาลดกรด จะไป ตำทำหมกปลาพี่น้องไปเบิ่งปลากดมันเคยซื้อปลากด ปลากดปลาขยงสิหมก ใส่ใบบักย่อใบบักย่อบักย่อกับปลูกเองค่ะผักทุกอย่างที่สวนเราทั้งนั้นเลยใช่หมดเลยใบแมงลักใบ เดี๋ยวตำเครื่องแกง สวัสดีแม่ดอนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนสวัสดีน้องเหมยสวัสดี สวัสดีค่ะ อ่าพอดีให้หลาได้พัก เจอกันก็เจอกันไลฟ์สดวันที่หก คือจะไลฟ์วันที่หกนะคะแล้วก็ ก็จะเข้ากรุงเทพมันจะมีงานอยู่สมุทรสาคร แต่ตอนนี้คือโชคเป็นโชคเข้าขางน้ำละ เดี๋ยวนี้งานบ่หลายแต่ว่า แกน้องได้พักผ่อนทั้งป่วยทั้งหยังนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยจากแม่แม่อีหลาน ตื่นมาเข้าน้ำแล้วเหมือนว่าได้รับยาฆ่าเชื้อแล้วก็แบบสดใสขึ้น จากที่แบบ หน้าเหลืองสีสันบ่เป็นคนเลย หมอก็ว่าอย่าสิให้นอนโรงพยาบาล แต่ว่ามีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือลองให้ยาฆ่าเชื้อเบิ่งก่อนถ้าดีขึ้นเขาก็จะให้กลับปรากฏว่าดีขึ้นเพิ่นก็เลยให้กลับ ให้ยาฆ่าเชื้อได้ยังกินเนาะแม่อุ้มอันสวัสดีน้องชาติแม่อุ้มได้อันนี้ หมกปลากดสิหมกปลากดซื้อปลากดมาแต่อุดรเมื่อวานบ่ได้หมกเมื่อคืนพาออกจากโรงพยาบาลเราพาลูกแวะกินข้าวต้ม อยู่หาแยกปูประจักษ์นะ แล้วก็เลย ปรากฏก็เลยเป็นหมันตอนแรกว่าสิเอามาหมกตอนแรกว่ารู้ว่าลูกสิอาการแบบเป็นแบบใดยังสินะก็เลยโทรแจ้งไอ้ไลฟ์แจ้งข่าวแม่ๆนะคะอีลาดีขึ้นแล้ว แต่ก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินวันนั้นนางกินทุเรียน ปกติกินก็ไม่ได้จะมีปัญหานะแต่พอ มือมันสิเป็นเนาะมือเลือดลมบ่ดีเห็นไหมเขาเอิ่นว่าอย่างก็เลือดลมบ่สมประกอบก็เป็นไปได้ เป็นไปได้เบิดเลยคนใหญ่คนน้อยเป็นเบิดนั่นแหละถ้าเกิดว่า มีปัญหาเรื่องอัน มันสิเป็นนั่นน่ะมันจะอาจจะติดเชื้อจะอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงก็รู้สึกว่าวันนั้นอะ แม่นค่ะพี่แต่ว่าวันเนี้ย ก็จะพา check up ร่างกาย อีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไง นุ่มกับเซียน ให้ลูกได้พักผ่อนสักนิดนึง แต่แรกก็ต้องห่วงตาเขาสิพยายามตา ว่าจังใดอยู่เอาใดดีอยู่ เวลามันหยุดเราแบบเราก็อยากทำให้คุ้มค่าสินะ ทั้งพอก่อยกับป่วยหลายอย่างหลายแนว เทิงสิใหญ่อัน สิตั้งศาลพระภูมิก็ได้นัดเขาเจ้าเลยนะสิตั้งสิตั้งศาลพระภูมิหน้าบ้าน บ้านหลังนี้ค่ะเฮียนหลังที่ซื้อหลัง ที่อยู่ปัจจุบันนี่ ยังบ่ทันมีศาลพระภูมิมื้ออื่นวันพุธฟังได้มื้อนี้ก็สิสร้างเพิ่นมาตัดกกบักม่วงกับบ่เอาไว้ดอกเพราะมันมีบังศาลปู่ เวลาดีขึ้นหลังจากให้ยาฆ่าเชื้อได้ดีขึ้นเลยค่ะ ดีขึ้นเลยแต่ว่าก็ยัง อยากให้พักอยู่สินะตอนแรกว่าสิไลฟ์สดให้แม่ๆได้เบิ่งเพราะ อ่า ไลฟ์สดคุยกันเล่นๆกับแม่ๆตอนเย็น แต่ว่า นางแบบ พ่อก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าเพราะว่า คือ ถ้าเราฝืนลูกมากไปแบบ ก็สมมติว่า ถ้าไหลมันก็ไหลได้นั่นแหละภาษาไหลเล่นเบากับแม่ๆไปซื้อ ไหลแบบเล่นชิวๆกินข้าวกินน้ำนี่สินะ แต่ว่า น้องก็ยังแบบเหมือนไม่ดีขึ้น เมื่อวานก็เลยเป็นห่วง เหมือนอาการมันแย่เลยได้เมื่อวานเนี่ย ว่ามัน นะว่า คือเหลืองคักแท้ว่าซั่น เราทั้งหน้ามัน อันนั้นไหมคะผู้หญิงเนาะเป็นวันนั้นของเดือนด้วยมันเสียเลือดเสียอย่างพร้อมมันก็เลยตื้มมือตื้มเจียเข้าไป <laughs> ก็เลย ก็ตกใจว่าหนาลูกเคยเหลืองหลายแล้วนั่งก็ง่วงเหมือนจะหลับอาการติดเชื้อนี่ก็มันก็จะหลับนะ บ่แปลกเลยที่แบบ ทำไมคนที่ติดเชื้อแบบที่เพิ่นตายแบบบ่รู้ตัวสินะเพิ่นก็เหมือนจะหลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ ดีนะที่มันยังไม่เข้าไปในเลือดอะถ้าติดนานอีกนิดหนึ่งก็ไม่แน่นะถ้าเราชะล่าใจแบบสมมติว่าถ้ามีงานต่อลูกแย่เลยเด้เนี่ยเพราะว่าอย่าง เพราะ เฮากับสิบ่ลูกกับสิลูกไปงานมันก็ฝืนขึ้นเฮ็ดได้แล้วก็มากับสิเพี้ยเพี้ยไปหนาเลือดไปจังซี่นะ ดีขึ้นค่ะลมในท้องเยอะยูกิเป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะ พอช่วงมาลดน้ำหนัก แล้วหน้ากับคุ้มน้ำหนักค่ะบ่กิน เหมือนว่ากินน้อยมากมันก็จะทำให้ลมอ่ะมันเข้าไปจับท้องอยู่แล้ว ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มีผล พอตอนที่กลับมากิน กลับมากินบ้างเพราะว่าเหนื่อยมาก คือไม่กินอะไรเลยมันกับบ่ได้อย่างสิแม่ คือแม่ก็บอกว่าให้เดินทางสายกลางว่า เราไปเคร่งมากอ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราแย่ บัดนี้กินกลับมากินตามใจเจ้าของอยู่ กิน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 เข้าไปกระเพาะมันเหมือนว่ากระเพาะมัน มันยัง ยังปรับตัวไม่ได้อะมันไปอยู่ตรงกลางเห็นไหมมัน มัน หนักโพดหรือเบาโพดนี่สิไหม นั่นแหละ แต่ ดีใจที่เห็นแบบลูกสดใสขึ้นเมื่อวานเขาไม่พูดไม่คุยเลยนะ เขาแบบเห็นว่าสังเกตหนามือที่ไม่อุ้มไล่สดมือที่เห็น พี่เฟิร์สแต่งหนาอยู่ที่สิบเอ็ดเหรียญยมเพื่อเพศนะมือวันที่สอง นางไม่โอเคเลยได้นะ นางแบบ ฝืนร่างกายมาก นางจะหลับนางเหนื่อยเหนื่อยหันใจเหนื่อย น้องดีขึ้นค่ะแม่บุ๋มน้องดีขึ้นแล้ว ตอนแรกอ่ะเขาเขาก็รักษาตามอาการเนาะโรงพยาบาลนั้นเขาก็เห็นไปด้วยอาการ แน่นท้องและอาเจียน เขาก็ให้ยาหามหากหามอ้วก แล้วก็ให้ยาโรคกระเพาะมากินซึ่งมัน ถ้าสมมติว่าได้อยู่ตรงนั้นต่อได้ตรวจต่อเนื่องมันก็เขาก็จะรู้ว่าเออคือติดเชื้อแต่พอเรามาเรามานี่เรามางานต่อเรามาอุเขามาอุดรแล้วก็มางานต่อสินะ ก็เลยไม่ได้รักษาต่อเนื่องก็กินแต่ยาโรคกระเพาะที่ให้มา ปรากฏว่าที่จริงแล้วมันคืออาการติดเชื้อที่ลำไส้ น่าจะแบบเจออาหารไม่สะอาดหน้าร้อนลำไส้อักเสบแล้วมันก็ติดเชื้อต่อเลยสิ คนใหญ่เขาเคยเป็นกันนะสิรู้บางคน ติดลำไส้อักเสบหรือติดเชื้อในลำไส้มันจะถ่ายเลยจะท้องเสีย ท้องเสียแล้วก็คือเออชัดเจนใช่ไหมอาการว่าเออนี่คือติดเชื้อในลำไส้ก็จะได้ ให้ยาฆ่าเชื้อได้ไวใช่ไหม ใช่ค่ะระบบมันไม่ balance ค่ะพี่ป้อมแมนแมนแมน ระบบ balance ระบบบอได้ แล้วก็มาบวกมันเนี่ยนั่งก็ คือเวลาเม่นมากสิก็จะเพลียอยู่แล้วน้องยูเป็นคนที่แบบมีปัญหาเรื่องประจำเดือนอยู่แล้ว ฮอร์โมนฮอร์โมนวัยรุ่นเนาะช่วงนี้มันจะเป็นฮอร์โมนแรงๆอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่สำลี Happy Birthday ค่ะแม่สำลี มีความสุขมากๆนะคะแม่ ยุ่มเพชรหมกป่าจะถือยาซ่าได้ทั้งไรทั้ง อันนี้ เพราะว่าอีกจักหน่อยก็คือสิไปอยากเรื่องสิตั้งศาลพระภูมิ หลายอย่างหลายแนวคอยสิเขาไปซื้อของ เตรียมเตรียมเตรียมเครื่องแกงนะคะ แต่ว่ายังยังจะไม่ให้น้องยูกินด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ใส่พริกแห้งด้วยดีกว่า เพื่อความหอมความจึ้ง พ่อแม่กินเผ็ดได้ ได้ปรากฏมา ปรากฏงามงามอยู่ตลาดหนองบัวอุดร พาน้องไปตรวจอีกค่ะ คุณหมอ ปกติแล้วอ่ะ น้องยู่อ่ะขาประจำโรงพยาบาล กรุงเทพทุกสาขา <laughs> ถ้าอยู่พุ่นก็จะ น้องยู่สิเว้าเรื่องอันนึงให้ฟังมีประกัน ประกันสุขภาพไว้ประกันสุขภาพซื้อประกันไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งวงเงินประกันอ่ะสองแสนในการรักษาผู้ป่วยนอกต่อปี แล้วก็ถ้าแบบอุบัติเหตุหรือผ่าตัดอยู่ในวงเงินสองล้านหรืออะไรนี่แหละ แต่แต่ถ้าผู้ป่วยนอกจะ ค่ายาค่าอะไรได้สองแสนจะรู้ว่าว่าประกันว่าท่านเบิดอายุลูกข่อยใส่เงินวงเงินเบิดไหม ใช้วงเงินหมดไป ได้จ่ายเองไปสามรอบแล้วอะตั้งแต่วงเงินหมด โอ้คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นยุกีเลยละเขาโรงพยาบาลดีค่ะ ประกันก็คุ้มค่า มันก็บ่ทันได้เบิดอายุเห็นไหมแต่ว่าประกันสุขภาพเบิดแล้ว เบิดวงเงินแล้วพะนะ สวัสดีค่ะได้จ่ายเองสามรอบแล้ว ตั้งแต่แบบเฮ็ดมา แต่ก่อนบ่เฮ็ดเนาะอู้หนักช่วงอยู่วงหมอลำตะกี้บ่ได้เฮ็ดประกัน หนักค่ะเข้าโรงพยาบาลบ่อยเหมือนกันน้องอยู่ แม่อุ้มก็ สื่อเขามาเกิดเนาะ เขา บ่ค่อยร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเด็กเด็กพวกนี้บางครั้งร่างกายเขาจะไม่แข็งแรง ช่วงนี้ไม่มีงานให้น้องพักผ่อนแมนค่ะทำเงินเพิ่มค่ะแม่แม่ที่เขาไปติดต่ออยู่แต่ว่าสิเอาอันไหนดีก่อน เวลาวันหยุดนี่คือข่อยกับมุนอุยปุยคือกันเดียว สิเอาอันใดดีอันใดก่อนแต่ว่า สิไปจัดการเรื่องนี้ละก่อน จะหั่นตะไคร้ เครื่องครัวที่บ้านก็จะมืดๆหน่อย บ้านหลังนี้เป็นแบบ เป็นเดิมๆนะคะ เดี๋ยว ท่านหลังไม่แล้ว มันมีคนอยู่สิคือบ่หลังนี้สินะ
ขอให้น้องหายป่วยไวๆ ร่างกายกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมค่ะ เจอกันอีกทีหนึ่งวันที่หกนะคะ จะมีงานคอนเสิร์ตนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจแม่อุ้มที่รัตน์และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ